พี่น้องมื้อนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ พัดลมเก่าพัดลมฮ้างพัดลมอืด พัดลมบ่หมุน หมุนช้าหมุนอืด นี่ขั้นพื้นฐานเฮาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะม้างออกม้างออกเลยม้างใบพัดม้าง ฝาครอบออก นำไปล้างซะก่อนขั้นพื้นฐานเบิ่งค่ะ ความสกปรกนี่ของไผเป็นแน่ค่ะแบบนี้ สกปรกมากดู นี่ เฮาถอดออกมาเลยค่ะ ถอดออกมานี่ ถอดใบพัดถอดฝาครอบ เฮานำไปล้างค่ะ อันนี้อย่าไปล้างเด้อค่ะล้างบ่ได้ค่ะนี่อันนี้เช็ดอย่างเดียวนี่ ตัวนี้มันนี่ เช็ดได้อย่างเดียว มาเฮาสินำไปล้างค่ะล้างให้สะอาด แล้วมาลองเบิ่งว่ามันสิเร็วบ่มันหมุนบ่เร็วมันหมุนช้าเฮาต้องไปล้างซะก่อนค่ะ นี่มาแล้ว ล้างสะอาดแล้วค่ะ เห็นบ่ แตกต่างบูใบพัด แตกต่างขาวเฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ก่อนสิเอาประกอบเฮาต้องเช็ดให้แห้งก่อนเด้อค่ะ เช็ดให้แห้งก่อน ถ้าเช็ดบ่แห้งบ่อันไฟมันสิช็อตเนาะค่ะเฮาต้องเช็ดก่อน ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ค่ะ ฮู้วิธีถอดถอดง่ายๆหนึ่งเด้อล่ะ บ่ได้ไปให้เบิ่งตอนถอดเนาะ นี่เช็ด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 ให้แห้งเด้อเช็ดให้แห้งค่ะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สะอาด เอี่ยมอ่องเฮาก็นำมาสูบเลยค่ะ มันมีมันมีตัวหน้ากับตัวหลังมันมีอัน อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังเนาะเฮาก็เบิ่งเอาเด้อค่ะก็สูบเข้าไป สูบตัวนี้เข้าไป เบิ่งมันมีมันมีล็อกของมันอยู่ค่ะนี่ล็อกของมันมันเป็นเป็นล็อกของมันอยู่เฮาก็เบิ่งเอา ถ้าเฮาเรียนรู้มันก็จะเป็น ถ้าแต่พ่อบ้าน บางเที่ยวพ่อบ้านไปทำงานไปหยังสิเฮาก็สิเฮ็ดบ่เป็น นี่ตัวนี้ มาล็อกเลยตัวนี้ หมุนเข้าไป หมุนให้มันแน่นจักหน่อย หมุนเข้าไปแล้ว ใส่ใบพัด มันก็มีล็อกของมันเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็มีล็อกอยู่นี่ เพิ่นสิมีล็อกของเขาอยู่เฮาก็ใส่มันถูกล็อก ใส่มันถูกล็อก มันเป็นล็อกอยู่ เพิ่นเฮ็ดเป็นงามไว้อยู่ เฮาก็ใส่เข้าไป เพื่อว่าใบพัดมันสิบ่ได้ อันมันสิมันสิล็อกมันสิอยู่เนาะ ถ้าเฮาบ่ล็อกมันสิบ่อยู่ใบพัดเฮาสิหลุดออก ตาบดีได้นี่ก็ได้ เนี่ยเข้าล็อกแล้วนะคะ หมุนไปใส่กะบ่หลุด ขั้นตอนต่อไป นี่เอามาสูบ เอามาสูบไปเฮากับหมุนจังซี่เอาเด้อค่ะนี่ หมุนจังซี่ หมุนตัวนี้บ่ได้ มันบ่ค่อยแน่นหมุนนี่ แน่นเอาเอง เพิ่นว่าอย่าหมุนแน่นคักบ่ต้องหมุนแน่นคักพออยู่ก็เอาว่าซั่น นี่ตัวนี้ ขั้นตอนต่อไป ตัวนี้จะมาใส่หนีเนาะนี่นี่ตรงนี้ มันมีล็อกของมันเฮาก็ซุบกลับเข้าไปเลยพี่น้อง ซุบกลับเข้าไปเลย นั่น นี่บัดนี้มันสิมีจังซี่ มีงาม คืออยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่างเฮาก็ใส่เข้าไปมันสิมีนี่ มีตุ่มแต่แปะอยู่นี่ <laughs> ตุ่มแต่แปะอยู่นี่เฮาก็เข้าให้มันถูกล็อกค่ะ ให้มันถูกล็อก มันลงล็อกพอดี นี่ลงล็อกแล้ว เฮาก็ดันเข้าไปบัดนี้ ดันเข้าไปมันอยู่ นั่น ดังแกะแล้ว อย่างนี้ยังไม่แกะ โอ้ยบ่แห้งแต่เนาะในนี้นี่เนาะ <laughs> ก่อนคือบ่แห้ง อ่ะ ดันแกะเลยยังแกะแล้วโอเค ไปเฮาไปเสียบไฟกัน <laughs> มาค่ะ เสียบไฟแล้วค่ะพี่น้อง เสียบไฟแล้ว เปิดบะนี่ ติวติวติวเย็นสบาย เยี่ยม